บทที่1คนรวยไม่ทำงานเพื่อเงิน คนจนและคนชั้นกลางทำงานเพื่อเงิน แต่คนรวยให้เงินทำงานแทนพวกเขา พ่อครับ ช่วยบอกวิธีที่ทำให้ผมรวยหน่อยสิครับ พ่อวางหนังสือพิมพ์ลงแล้วหันมาถามผมว่า ทำไมลูกถึงอยากรวยล่ะ ผมตอบกลับไปว่าวันนี้แม่ของจิมมี่ขับรถคาดิแลกคันใหม่มารับจิมมี่ พวกเขากำลังจะไปเที่ยวสุดสัปดาห์นี้ ที่บ้านพักต่างอากาศริมทะเล จิมมี่ชวนเพื่อนๆไปด้วย3คนแต่เขาไม่ชวนผมกับไมค์เขาบอกว่าเพราะพวกเราจนฮะพ่อ พ่อถามด้วยน้ำเสียงที่แสดงความสงสัยว่า เขาพูดอย่างนั้นเหรอ ผมตอบเสียงเศร้าๆว่าใช่ครับพ่อสั่นหัวขยับแว่นให้เข้าที่แล้วหันไปอ่านหนังสือพิมพ์ต่อ ขณะที่ผมได้แต่ยืนรอคำตอบด้วยใจจดจ่อ เรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นในปี 1956 ตอนผมอายุได้9 ขวบ คงเป็นเพราะโชคชะตาฟ้าลิขิต ที่ทำให้ผมต้องมาเรียนโรงเรียนเดียวกับพวกลูกคนรวย ในเมืองที่ผมอาศัยอยู่นั้นคนส่วนใหญ่เป็นลูกจ้างทำงานอยู่ในไร่อ้อย เจ้าของไร่และพวกคนใหญ่คนโตเช่นแพทย์ทนายความเจ้าของธนาคารและนักธุรกิจ ต่างส่งลูกมาเรียนกันที่นี่ตั้งแต่ประถม1ถึงประถม6หลังจากเรียนจบชั้นประถม พวกเขาก็จะไปเรียนต่อที่โรงเรียนเอกชน ถ้าบ้านผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนน ผมก็คงได้เรียนร่วมกับเพื่อนๆที่มีพื้นฐานครอบครัวใกล้เคียงกัน และเมื่อเรียนจบ ผมก็คงได้เรียนต่อที่โรงเรียนรัฐบาล พ่อวางหนังสือพิมพ์ลงหลังจากที่นั่งเงียบและปล่อยให้ผมรออยู่นานแล้วพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่า ถ้าลูกอยากรวยลูกต้องรู้จักวิธีทำเงิน ผมถามว่าแล้วผมจะทำเงินได้ด้วยวิธีไหนล่ะครับ พ่อตอบว่า ใช้สิ่งที่อยู่ในหัวของลูกสิ แล้วท่านก็ยิ้มเหมือนกับจะบอกว่าพ่อบอกได้แค่นี้แหละหรือพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันอย่าเซ้าซี้นักเลย หุ้นส่วนธุรกิจคนแรก วันรุ่งขึ้นผมเล่าเรื่องนี้ให้ไม้ฟัง ไม้กับผมเป็นเด็กจน2คนที่หลงเข้ามาอยู่ในโรงเรียนคนรวย รัฐบาลลากเส้นแบ่งเขตโรงเรียนมาโดนบ้านผมเข้าพอดี ที่จริงเราสองคนก็ไม่ได้จนอะไรหนักหนา แต่พอมาอยู่โรงเรียนที่เด็กแทบทุกคนมีของเล่นมาอวดเราอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นถุงมือเบสบอลใหม่ รถจักรยานคันใหม่ และอื่นๆ เราสองคนเลยกลายเป็นเด็กจนไปในทันที พ่อกับแม่ของผมจะจ่ายให้เฉพาะสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น เช่น เสื้อผ้า อาหาร ที่อยู่อาศัย ถ้าอยากได้อะไรมากกว่านี้ พ่อก็จะบอกว่าอยากได้ก็ทำงานเก็บเงินซื้อเอาเองสิ ผมเองก็อยากทำงานเพื่อจะได้เก็บเงินซื้อของที่อยากได้อย่างที่พ่อบอก แต่จะมีใครจ้างเด็ก9 ขวบทำงานให้ ไม้ถามว่า ตกลงนายรู้วิธีทำเงินหรือเปล่า ผมตอบว่า ฉันไม่รู้หรอก ว่าแต่นายอยากเป็นหุ้นส่วนกับฉันไหมล่ะ ไม้ตอบตกลง ในเช้าวันนั้น ผมจึงได้หุ้นส่วนทางธุรกิจคนแรก เราใช้เวลาตลอดทั้งเช้า คิดหาธุรกิจให้กับบริษัทของเรา บางครั้งขณะที่คิดอยู่ ใจก็แอบแวบไปคิดถึงเพื่อน ที่ได้ไปเที่ยวบ้านพักตากอากาศของจิมมี่ ป่านนี้พวกเขาคงสนุกสนานกันอยู่ แม้จะรู้สึกเสียใจอยู่นิดๆ แต่ความคิดดังกล่าวก็ทำให้เราทั้งคู่มุ่งมั่นที่จะหาเงินให้ได้มากขึ้น และเมื่อถึงช่วงบ่าย พวกเราก็คิดออกว่าจะทำเงินได้อย่างไร เราทั้งสองได้ความคิดนี้มาจากหนังสือวิทยาศาสตร์ที่ไม้เคยอ่าน ผมและไม้จับมือกันเขย่าไปมาด้วยความตื่นเต้น ธุรกิจของเราพร้อมเริ่มต้นแล้ว หลังจากวันนั้นเป็นเวลาหลายสัปดาห์ ผมและไม้เที่ยววิ่งขอหลอดยาสีฟันจากเพื่อนบ้านแทบทุกหลัง พวกผู้ใหญ่ต่างพากันให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี มีบ้างสอบถามเราว่าจะเอาไปทำอะไร คำตอบของเราเหมือนเตรียมกันมานั่นคือบอกไม่ได้ครับ มันเป็นความลับทางธุรกิจ แม่ดูจะไม่ค่อยสบอารมณ์นัก เพราะพวกเราเลือกเก็บหลอดยาสีฟันที่ค่อยๆเพิ่มจำนวนมากขึ้น มาไว้ในกล่องใส่ซอสมะเขือเทศ ใกล้ๆเครื่องซักผ้าของแม่ จนในที่สุดแม่ก็หมดความอดทน แม่เห็นหลอดยาสีฟันกองใหญ่วางละเกะละกะเต็มไปหมด แม่ถามด้วยความสงสัยและไม่พอใจนักว่า นี่จะทำอะไรกัน อย่าบอกนะว่าเป็นความลับทางธุรกิจ เก็บทั้งหมดให้เรียบร้อย ไม่งั้นแม่จะเอาไปโยนทิ้งให้หมด ผมกับไม้ช่วยกันอ้อนวอนแม่ โดยขอเวลาอีก1 สัปดาห์ เพราะเมื่อถึงเวลานั้นเราก็จะมีวัตถุดิบเพียงพอที่จะเริ่มต้นการผลิตของเราได้ และเมื่อเริ่มต้นผลิต กองหลอดยาสีฟันก็จะค่อยๆลดไปเอง แม่ตกลงยืดเวลาให้ผมอีก1 สัปดาห์ กำหนดการผลิตถูกเลื่อนให้เร็วขึ้น เราทั้งคู่รับรู้ได้ถึงความกดดันที่มี บริษัทของเราถูกยื่นคำขาดให้ขนย้ายวัตถุดิบไปเก็บไว้ที่อื่น และก็เป็นไม้ที่รีบวิ่งไปบอกเพื่อนบ้านอีก 2-3 รายให้รีบใช้ยาสีฟันให้หมด โดยอ้างคำแนะนำของหมอฟันที่บอกว่าให้แปรงฟันบ่อยๆ ส่วนผมมีหน้าที่เตรียมพร้อมสำหรับกระบวนการผลิตที่กำลังจะเริ่มขึ้น วันหนึ่ง พ่อกับเพื่อนของท่านขับรถผ่านมาเพื่อดูว่าผมกับไม้กำลังทำอะไรกันอยู่ สิ่งที่ท่านเห็นก็คือสายการผลิตที่กำลังเดินเต็มกำลัง มีแป้งขาวหกเลอะเทอะอยู่ทุกหนแห่ง กล่องนมที่เก็บจากโรงเรียนอยู่บนโต๊ะและเตาบาร์บีคิวมีถ่านติดไฟแดงร้อนระอุพ่อต้องจอดรถไว้ข้างด้านนอกเพราะโรงงานของเราได้ยึดที่จอดรถไว้หมดแล้ว พ่อเดินเข้ามาใกล้และเห็นว่าในหม้อที่ตั้งอยู่บนเตาบาร์บีคิวมีหลอดยาสีฟันกำลังละลายอยู่ เมื่อหลอดละลายเป็นของเหลวหมด เราจึงยกเทใส่รูกลมบนกล่องนมซึ่งมีปูนปลาสเตอร์ทำเป็นแม่พิมพ์อยู่ในกล่อง ผมรีบร้อนจนทำถุงปูนหกใส่พื้นขาวโพลนไปหมดราวกับหิมะตก พ่อกับเพื่อนยืนมองผมที่ค่อยๆเทของเหลว จากหม้อลงในแม่พิมพ์ พ่อบอกว่าระวังหน่อยนะ ผมผงกหัวโดยไม่ได้เงยหน้ามองพ่อจนกระทั่งเทของเหลวเสร็จจึงเงยหน้าขึ้นแล้วยิ้มให้พ่อ พ่อถามพร้อมกับอมยิ้ม เราสองคนทำอะไรกันนะ ผมตอบว่าก็ทำตามที่พ่อบอกไงครับผมกับไม้กำลังจะรวยแล้วไม้พยักหน้าสนับสนุนใช่ครับเราเป็นหุ้นส่วนกันครับ พ่อถามต่อว่า แล้วนั่นกำลังพิมพ์อะไรกันอยู่ เดี๋ยวพ่อคอยดูนะครับ ผมว่าครั้งนี้น่าจะใช้ได้ ผมพูดพลางใช้ช้อนเคาะเบาๆแม่พิมพ์ก็หลุดออกเผยให้เห็นเหรียญข้างใน พ่ออุทานเสียงดังว่าคุณพระช่วย นี่ลูกกำลังหล่อเหรียญเงินจากตะกั่วกันเหรอ ใช่ครับก็อย่างที่พ่อบอกไงครับพวกเรากำลังทำเงิน เพื่อนพ่อปล่อยก้าหัวเราะจนตัวงอพลางยิ้มส่ายหัว มองดูเด็กทั้งสองที่ตัวกำลังเปื้อนไปด้วยแป้งสีขาว ยืนยิ้มกว้างถึงใบหู พ่อชวนเราไปนั่งที่บันไดหินและอธิบายคำว่าเงินปลอมให้เราฟัง ไม้ถามด้วยน้ำเสียงที่เจือความผิดหวัง หมายความว่าสิ่งที่ผมสองคนทำมันผิดกฎหมายเหรอครับ เพื่อนพ่อพูดขึ้น ปล่อยเด็กๆเถอะอย่างนี้เขาเรียกว่ามีความคิดสร้างสรรค์นะ พ่อตอบคำถามของผมและเสริมคำพูดของเพื่อนของท่านว่าใช่แล้วลูกการทำเงินปลอมเป็นสิ่งผิดกฎหมาย แต่เธอสองคนมีความคิดสร้างสรรค์ดีมากพยายามต่อไปนะพ่อภูมิใจในตัวเธอทั้งสองมาก ไม้และผม นั่งจมอยู่กับความผิดหวังประมาณ20นาที ก่อนจะลุกขึ้นเก็บทำความสะอาดพื้นที่จนกลับเข้าสู่สภาพเดิม ธุรกิจของเราเริ่มต้นและสิ้นสุดภายในวันเดียวกัน ผมมองหน้าไม้และพูดว่า จิมมี่พูดถูก เราจนจริงๆนั่นแหละ พ่อได้ยินสิ่งที่ผมพูดท่านจึงบอกกับผมว่า พ่ออยากให้ลูกจำเอาไว้ว่ามีแต่คนยอมแพ้ง่ายๆเท่านั้นที่จน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือลูกได้ลองลงมือทำแล้วในขณะที่หลายคนเฝ้าแต่คิด เฝ้าแต่ฝันอยากเป็นคนรวยแต่เธอทั้งสองคนกล้าที่จะเริ่มต้นและลงมือทำอย่างจริงจัง พ่อภูมิใจในตัวลูกทั้งสองคนมาก พ่ออยากจะย้ำกับลูกว่าจงพยายามต่อไปอย่ายอมแพ้เข้าใจไหม ผมกับไม้นิ่งเงียบไปสักครู่คำพูดของพ่อเป็นคำพูดที่ฟังดูดีแต่ก็ไม่ได้ช่วยทำให้เราคิดออกว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปผมถามว่า แล้วทำไมพ่อถึงไม่รวยล่ะครับ พ่อตอบว่าพ่อเลือกเป็นครู คนเป็นครูไม่สนใจเรื่องความร่ำรวยหรอก พ่อชอบสอนหนังสือมากกว่า พ่อเองก็อยากช่วยลูกนะแต่พ่อไม่รู้วิธีหาเงินให้ได้เยอะๆหรอก สิ้นคำตอบของพ่อผมและไม้จึงหันหลังกลับไปเก็บกวาดกันต่อ แต่แล้วจู่ๆพ่อก็พูดโพล่งขึ้นมาว่า พ่อรู้แล้วล่ะ ถ้าเธอสองคนอยากรู้วิธีรวย ทำไมเธอไม่ไปถามพ่อของไม้ล่ะ ไม้ถามด้วยความประหลาดใจกลับมาทันทีว่า พ่อของผมเหรอครับ พ่อตอบว่าใช่ พ่อของเธอน่ะสิ นายธนาคารคนหนึ่งเล่าให้พ่อฟังว่าพ่อของไม้หาเงินเก่งมาก ไม้ยังไม่เชื่อ จริงเหรอครับ แล้วทำไมเราถึงไม่มีรถหรูๆบ้านหลังใหญ่เหมือนที่เด็กรวยๆที่โรงเรียนมีกันล่ะครับ พ่อของผมตอบว่าการมีรถสวยๆหรือมีบ้านหลังใหญ่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาหาเงินเก่งนะ พ่อของจิมมี่ทำงานที่โรงงานน้ำตาลซึ่งไม่แตกต่างจากพ่อ พ่อของจิมมี่ทำงานให้บริษัท พ่อทำงานให้รัฐบาล พ่อของจิมมี่บริษัทซื้อรถให้พ่อของจิมมี่ใช้ ตอนนี้ได้ยินมาว่าสถานะทางการเงินของบริษัทไม่ค่อยดีนัก และพ่อของจิมมี่อาจไม่เหลืออะไรเลยก็เป็นได้ แต่พ่อของเธอไม่เหมือนคนอื่นนะไหม เขากำลังสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ และจะกลายเป็นมหาเศรษฐีในอนาคต เรื่องที่พ่อเล่าทำให้เราตื่นเต้นและมีกำลังใจขึ้นมาในทันที เราทั้งสองรีบเก็บกวาดพื้นที่จนเรียบร้อยจากนั้นก็มานั่งวางแผนว่าจะพบและพูดคุยกับพ่อของไม้ได้อย่างไร ไม้บอกว่าพ่อของเขากลับบ้านดึก เนื่องจากมีงานมาก พ่อของไม้เป็นเจ้าของทรัพย์สินหลายแห่ง ทั้งโกดังบริษัทก่อสร้างร้านค้าร้านอาหารอีก3แห่ง และมักจะทำงานที่ร้านอาหารจนดึกเสมอ ก่อนกลับบ้านวันนั้นไม้สัญญาว่าจะกลับไปถามวิธีรวยจากพ่อของเขา แล้วจะรีบโทรศัพท์กลับมาบอกผมทันทีที่ได้เรื่อง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นตอน สองทุ่มครึ่ง ตกลงวันเสาร์นะ ผมยืนยันก่อนวางหู พ่อของไม้ตกลงที่จะคุยกับเรา และในเช้าวันเสาร์เวลา 7:30 น.ผมก็รีบขึ้นรถเมล์ตรงไปที่บ้านไม้ซึ่งอยู่ในย่านคนจนของเมือง เริ่มต้นบทเรียนทางการเงิน ผมไปถึงบ้านของไม้เวลา 8 โมงตรง พ่อของไม้กำลังยุ่งเพราะท่านเริ่มทำงานตั้งแต่ 7 โมง หัวหน้าคนงานจากบริษัทก่อสร้างของท่านเพิ่งขับรถออกไปตอนที่ผมเดินเข้าบ้านมา ไม้ยืนรอผมอยู่ที่หน้าประตู แล้วพูดพลางเปิดประตูให้ผมเข้าไป พ่อคุยโทรศัพท์อยู่ ท่านบอกให้เราเข้าไปนั่งรอที่หลังระเบียงบ้าน เสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตแสดงความเก่าแก่ ข้างในมีพรมเก่าๆอยู่ผืนหนึ่ง เจ้าของคงตั้งใจวางไว้เพื่อปิดบังความทรุดโทรมของพื้นไม้ ซึ่งแม้จะสะอาดแต่ก็เก่ามากจนน่าจะถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้ว ผมรู้สึกท้องไส้ปั่นป่วนเมื่อเดินผ่านเข้าไปในห้องนั่งเล่นแคบๆที่เต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์เก่าเต็มไปหมด บนโซฟามีผู้หญิงสูงอายุคนหนึ่งนั่งอยู่ เธอดูแก่กว่าแม่ผม ข้างๆเธอมีชายในชุดสีกากีนั่งอยู่ด้วย ชายคนนี้อายุประมาณ 45 ปี ถือสมุดงานอยู่ในมือ ทั้งสองยิ้มให้ผมและไม้ เมื่อเราเดินผ่านครัวเพื่อตรงออกไปที่ระเบียง ผมถามไม้ว่าคนพวกนี้เป็นใครกัน ไม้ตอบว่า คนงานของพ่อฉันเองแหละ คนผู้ชายทำงานที่โกดัง ส่วนผู้หญิงเป็นผู้จัดการร้านอาหาร นายเห็นคนที่มาจากบริษัทก่อสร้างแล้วใช่ไหม เขาทำงานอยู่ห่างจากนี่ไปประมาณ50 ไมล์ มีอีกคนกลับไปก่อนนายมานิดเดียวเอง คนนั้นเป็นหัวหน้างานก่อสร้าง ผมถามต่อว่าเป็นอย่างนี้ทั้งวันเลยเหรอ ไม้ตอบพร้อมดึงเก้าอี้มานั่งข้างๆ ก็ไม่นะ แต่ว่าก็บ่อยเหมือนกันอ้อฉันถามพ่อแล้วว่าจะสอนวิธีหาเงินให้เราได้ไหม แล้วท่านว่าไงล่ะ พ่อทำหน้าตลกๆแล้วบอกว่ามีข้อเสนอสำหรับเราสองคน เหรอ ผมนั่งโยกเก้าอี้ไปด้านหลังไม้เองก็เริ่มทำตาม นายรู้ไหมว่าพ่อนายมีข้อเสนออะไร ไม่รู้สิแต่เดี๋ยวก็รู้แล้ว ทันใดนั้นพ่อของไม้ก็เปิดประตูมุ้งลวดออกมา เราสองคนลุกขึ้นยืนตรงไม่ใช่ทำความเคารพนะครับแต่เป็นเพราะตกใจ พร้อมหรือยังเด็กๆพ่อไม้ถามพร้อมดึงเก้าอี้มานั่ง เราทั้งคู่พยักหน้าแล้วขยับเก้าอี้มานั่งตรงหน้าพ่อไม้ ท่านเป็นคนตัวใหญ่สูงประมาณ6 ฟุตหนัก200 ปอนด์เตี้ยกว่าพ่อผมแต่ก็คงหนักพอๆกัน พ่อไม้ดูจะแก่กว่าพ่อผมสัก5 ปี ดูเผินๆพ่อทั้งสองคนมีบางอย่างคล้ายกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งลักษณะความเป็นคนกระตือรือร้น ไม้บอกว่าเธออยากเรียนวิธีหาเงินอย่างนั้นใช่ไหมโรเบิร์ต ผมพยักหน้าเสียงของท่านมีพลังภายใต้ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ก็ได้ แต่ฉันมีข้อเสนอ ฉันจะสอนพวกเธอแต่ไม่ใช่แบบเดียวกับที่โรงเรียนสอนพวกเธอหรอกนะ เธอต้องทำงานให้ฉันแลกกับบทเรียน ถ้าเธอเลิกทำฉันก็เลิกสอน และฉันไม่อยากเสียเวลากับการนั่งฟังบรรยายเหมือนในห้องเรียนตกลงไหม ถ้างั้นผมขอถามหน่อยได้ไหมครับไม่ได้ เธอตอบได้แค่ตกลงหรือไม่ตกลง ฉันไม่มีเวลามากนักถ้าแค่นี้เธอตัดสินใจไม่ได้ เธอจะเรียนวิธีทำเงินได้อย่างไร โอกาสผ่านมาแล้วก็จะผ่านไปถ้าไม่ตกลงโรงเรียนก็จะปิดเดี๋ยวนี้ พ่อไม้พูดพร้อมลุกยืนขึ้น งั้นตกลงครับผมรีบตอบตกลงฮะ ไม้ก็เช่นกัน ดีมาก อีก10 นาทีคุณมาตินจะมาที่นี่ พอฉันพูดธุระกับคุณมาตินเสร็จเธอสองคนติดรถไปที่ร้านกับเธอและเริ่มงานได้เลย ฉันให้เธอชั่วโมงละ10 เซน ทำงานทุกวันเสาร์วันละ3 ชั่วโมง แต่วันเสาร์ผมมีนัดซ้อมซอฟต์บอลนะฮะผมท้วง จะเอาหรือไม่เอาพ่อไม้พูดเสียงเข้ม เอาครับ ไม่น่าเชื่อว่าผมเลือกทำงานไม่เลือกเล่นซอฟต์บอล ค่าจ้างวันละ30 เซนต์ ในตอน9 โมงเช้าของวันนั้นไมค์กับผมได้เริ่มงานกับคุณมาติน คุณมาตินเป็นคนใจดีมากเธอบอกว่าเราสองคนทำให้เธอนึกถึงลูกชายของเธอ ที่ตอนนี้โตและแยกครอบครัวไปแล้ว แม้ว่าจะใจดีแต่คุณมาตินก็ชื่นชอบการทำงานหนัก เราใช้เวลา3 ชั่วโมงขนกระป๋องสินค้าจากชั้นวางลงมาปัดฝุ่นและเช็ดทำความสะอาด จากนั้นจึงกลับลำเลียงขึ้นไปวางให้สวยงามตามเดิม สำหรับผมมันเป็นงานที่น่าเบื่อที่สุด พ่อไม้มีร้านขายของชำแบบนี้9 แห่ง เป็นร้านเล็กๆมีที่จอดรถกว้างขวาง ลักษณะคล้ายกับร้านสะดวกซื้อ นั่นแหละครับซึ่งชาวบ้านมักจะเข้ามาซื้อของจำเป็นเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นนมขนมปังเนยและบุหรี่ ปัญหาคือ ในสมัยนั้นร้านขายของชำยังไม่ติดเครื่องปรับอากาศ และฮาวายเป็นรัฐที่มีอากาศร้อน เราจึงต้องเปิดประตูไว้เพื่อระบายอากาศ และเมื่อประตูเปิดก็จะมีฝุ่นปลิวเข้ามาทุกครั้งที่รถวิ่งผ่าน และนั่นทำให้เรามีงานทำไม่หยุดไม่หย่อน ตลอดระยะเวลา3 สัปดาห์ ผมและไม้ตั้งใจทำงานโดยไม่เคยปริปาก เราทำงานในช่วงเช้า และเสร็จงานในช่วงบ่าย หลังเสร็จงาน คุณมาร์ตินจะจ่ายเงินให้กับเราคนละ30 เซนต์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นค่าจ้างที่ต่ำมาก และในสมัยนั้น หนังสือการ์ตูนราคาเล่มละ10 เซนต์ ผมมักจะเอาเงินที่ได้ไปซื้อหนังสือการ์ตูนอ่านก่อนกลับบ้าน จนย่างเข้าสัปดาห์ที่4ของการทำงาน ความอดทนผมก็เริ่มสิ้นสุด ผมยอมตกลงทำงานก็เพื่อจะได้เรียนรู้วิธีการทำเงิน แต่กลับถูกใช้เหมือนทาสราคาถูก ที่มีค่าแรงเพียง10 เซนต์ต่อชั่วโมง ที่แย่กว่านั้นก็คือ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาทำงานผมไม่ได้พบกับพ่อของไม้อีกเลย ฉันจะเลิกทำงานนี้แล้ว ผมบอกกับไม้ขณะกินอาหารกลางวัน เรียนที่โรงเรียนก็น่าเบื่ออยู่แล้ว วันเสาร์ยังต้องไปทำงานอีก น่าเบื่อ ค่าแรงก็ต่ำ ไม่ได้แต่ยิ้มไม่ยอมพูดอะไร นายยิ้มทำไม ผมเริ่มโกรธ พ่อบอกฉันว่าวันหนึ่งนายจะต้องพูดอย่างนี้ พ่อบอกว่าเมื่อไหร่ที่นายอยากเลิกทำงาน ให้พานายไปหาพ่อ ผมโวยวายทันทีว่าอะไรนะ นี่ท่านรู้อยู่แล้วเหรอว่าเราจะเลิก ใช่ พ่อเป็นอย่างนี้แหละ วิธีสอนของพ่อฉันไม่เหมือนพ่อนาย ไม่เหมือนครูที่โรงเรียน พ่อเป็นคนพูดน้อย ยังไงนายรอวันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็แล้วกัน ฉันจะบอกพ่อว่านายพร้อมแล้ว หมายความว่าพ่อนายแกล้งเราเล่นอย่างนั้นเหรอ เปล่า แต่เชื่อสิ เดี๋ยววันเสาร์นี้นายก็รู้เองนั่นแหละ วันเสาร์เข้าแถวคอย ผมพร้อมสำหรับการพูดคุยกับพ่อของไม้อยู่แล้ว แม้แต่พ่อจริงๆของผมยังโกรธมากที่รู้ว่าผมได้ค่าแรงเพียงชั่วโมงละ10 เซนต์ พ่อบอกว่ามันเป็นการหลอกใช้แรงงานเด็กซึ่งผิดกฎหมาย และอย่างน้อยผมควรจะได้ค่าแรงสัก25 เซนต์ต่อชั่วโมง ถ้าไม่ได้ก็ให้ลาออกเสีย พ่อบอกผมว่าลูกไม่จำเป็นต้องทำงานเฮงซวยอย่างนั้นก็ได้นะ เวลา8 โมงตรงของเช้าวันเสาร์ ผมไปถึงยังบ้านของไม้ นั่งรอตรงนี้ก่อนนะ พ่อไม้บอก พูดเสร็จท่านก็หายเข้าไปในห้องทำงาน ผมมองไปรอบๆไม่พบไม้อยู่ที่นั่น ข้างๆผมมีผู้หญิงอีก2 คนนั่งอยู่ เธอเป็นคนคนเดียวกันกับที่ผมพบเมื่อ4 สัปดาห์ก่อน เธอเองก็คงจำผมได้เพราะเธอหันมายิ้มให้ผม เวลาผ่านไป45 นาที ผู้หญิงคนนั้นเข้าไปคุยกับพ่อไม้จนแล้วเสร็จ และกลับออกมาหลังจากนั้นก็มีผู้ชายแก่ๆอีกคนหนึ่งเข้ามาพบพ่อไม้ประมาณ10 นาทีแล้วก็ออกไป ตอนนี้บ้านเงียบสงบ มีแต่ผมที่กำลังนั่งรออยู่ด้านนอก เช้าวันเสาร์ที่แสนงดงามวันหนึ่งในฮาวาย ผมต้องมานั่งรอคุยกับผู้ใหญ่ที่เห็นแก่ตัวและเอาเปรียบเด็ก ผมได้ยินเสียงท่านพูดโทรศัพท์อยู่ในห้อง ท่านทำเหมือนกับไม่มีใครรออยู่ ที่จริงผมเองก็เกือบจะลุกกลับบ้านไปหลายครั้งแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึงยังนั่งอดทนรออยู่ตรงนั้นได้ ในที่สุดท่านก็เสร็จธุระของตัวเองตอนนี้เป็นเวลา9 โมงแล้ว พ่อรวยกวักมือเรียกผมเข้าไปในห้องทำงาน ฉันได้ยินว่าเธอขอค่าจ้างเพิ่มและถ้าไม่ได้จะเลิกทำงาน ใช่เพราะคุณไม่รักษาสัญญา เสียงผมสั่นเหมือนคนจะร้องไห้ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับผู้ใหญ่ในสถานการณ์เช่นนี้